สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ก็ กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เห็นเพื่อนเขาทำแกงเขียวหวานแล้วน่าสนใจครับเลยทำมั่งนะครับ ก็ไม่ได้มีฝีมืออะไรจากไหนครับก็บอกว่าเป็นคนโสด เครื่องอุปกรณ์การปรุงก็ มีแค่หม้อหุงข้าวครับไมโครเวฟนะฮะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับก็ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับทำแกงเขียวหวานก็ คือไอ้นี่ครับ นะฮะมีทั้งยี่ห้อนี้และยี่ห้ออื่นนะครับ อันนี้ก็ ห้าร้อยมิลลิลิตรก็ห้าร้อยซีซีอ่ะ ครึ่งกิโลอ่ะอันนี้ก็ ของเครือชาวเกาะเขาอ่ะรอยไทยนะครับ ราคาสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะ แล้วเราจะเติมผักเติมเนื้อสัตว์เติมอะไรลงไปก็ได้จะกินแกงอะไรก็ได้นี่เขาบอกนี่ปกมันเป็นหัวเขียวหวานไก่แต่เราจะใส่อะไรก็ได้ครับแล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีของ แบบเล็กด้วยนะครับเป็นแบบเล็กด้วยนะฮะก็ถูกลงมาหน่อยอันนี้ก็ขาดขนาดเท่า กระป๋องนมไทยเดนมาร์กเป็นแพ็กเกจแบบเดียวกันนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ อยากกินคือจริงๆแล้วอยากกินไอเนี่ย คิดไว้นานแล้ว แกงหอย แกงเขียวหวานหอยถ้าไปข้าวแกงปักใต้นะครับ ก็จะได้กินแกงหอยแครงก็จะมีเครื่องแกงขมิ้นนะครับกินแกงหอยแครงแต่ภาคอื่นเนี่ยเขาไม่ค่อยมี นะฮะผมก็เคยยุ ร้านข้าวแกงแถวบ้านเนี่ยบอกว่า แกงเขียวหวานหอยมั่งเหอะมีแต่เขียวหวานเนื้อเขียวหวานไก่ แกก็บอกว่า ป้าแกก็บอกว่าไม่เคยทำนะครับไม่ทำกัน ผมก็ว่าอืมพอไปทางใต้ทางใต้เขาก็บอกว่าไม่แกงไม่ไม่แกงหอยกับแกงเขียวหวานน่ะ อ่าคือมันอาจจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ได้แต่ว่าผมอยากกินน่ะ <laughs> เขาจะกินเขาจะทำกับแกงขมิ้นนะฮะ ก็วันนี้ก็เลยได้โอกาสครับเดี๋ยวทำ แกงเขียวหวานนะฮะ กับหอยแครงนะครับแล้วก็นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับ ไม่โลกสวยครับเพราะว่า อยู่คนเดียวคนโสดทำกับข้าวก็ไม่ใช่ว่าเก่งอุปกรณ์ก็ไม่มีวิธี อันนี้ง่ายที่สุดครับจะแกงอยากจะแกงใส่อะไรก็ใส่อย่างนั้นเข้าไปนะครับจบนะฮะ มีหม้อเขาบอกว่าเอาใส่ในหม้อนะครับใช้ไฟ นะครับประมาณไฟแรงประมาณหนึ่งนาทีใส่แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ใส่อะไรจับเวลาหนึ่งนาทีใส่ผักใส่อะไรต่ออะไร แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับก็ง่ายมากครับแค่ใส่เข้าไปแต่ผมจะประยุกต์หน่อยเพราะว่าใส่เตาไมโครเวฟนะครับ อ้อมีอย่างหนึ่งคือหลายคนบอกว่าเอ้ย พวกสำเร็จรูปอย่างเงี้ยมันยังไงเหรอคือ จริงๆผมบอกให้นะในร้านพวกร้าน อาหารหลายที่เนี่ยใช้แบบนี้นะครับ รวมทั้ง โดยเฉพาะร้านที่อยู่ตามเมืองท่องเที่ยวขายฝรั่งเนี่ย หลายเจ้าเนี่ยเรานึกภาพเนี่ยเขาจะทำแกงเขียวหวานแกงเผ็ดเนี่ย หรือแกงพะแนงอันนี้แกงพะแนงเนี่ย รับลูกค้าได้ยังไง เขาจะมีแบบว่า เคยเห็นไปที่ร้านไหมก็จะมีแบบว่า แกงพะแนงเนื้อ แกงพะแนงกุ้ง แกงพะแนงปลา แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานแกะ แกงเขียวหวานปลา แกงเขียวหวานกุ้ง เขาก็เอาน้ำเนี่ยครับมาทำนะครับ แล้วก็เพิ่มอะไรนิดหน่อยตามสูตรของแต่ละร้าน แล้วก็สไตล์แต่ละร้าน นะฮะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องนี้ไป ใช้ของสำเร็จรูปนะเยอะมากครับ โดยเฉพาะ มีอีกอย่างทอดมันกุ้งนะ <laughs> ถ้าใครเคยไปร้านที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยวนะ จะเห็นว่าเขาจะมีร้านขายส่งพวกนี้ เดี๋ยวผมจะเอาหอยไป ล้างแล้วก็ไปลวกนะครับ ให้สุกก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาใส่นะฮะ อันนี้ซื้อมา สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์ครับ รวมทั้งหมดงบก็ทั้งหมดก็ประมาณ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด บาท นะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ สี่สิบห้า เออ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ นี่ครับ หอยแครงแกะออกมาแล้วครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวไปทำให้มันสุกสักหน่อยก่อนครับ กำลังต้มหอยอยู่ในไมโครเวฟครับ เอาให้มันชัวร์หน่อยครับนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวท้องเสียขึ้นมาจะยุ่ง นี่ครับ มา ต้มให้สุกแล้วครับ ลวกทิ้งน้ำสะเด็ดน้ำนะครับ เอาความเค็มกับอะไรหลายอย่างออกไป ก็ เจอว่าคุณหลอกดาวครับ เหลือ หอยมันหดลงไปอีกครับเนี่ยขนาดต้มนะเนี่ย ไม่ได้ไปย่างหรือไป ทำอะไรเนี่ย เจอปรากฏการณ์หอยหดลงไปอีกครับนะฮะก็เหลือเท่านี้เดี๋ยวมาใส่ แกงกันครับ ก็ แกงเขียวหวานครับ แกงง่ายที่สุดครับ เทใส่ถ้วยนะฮะ ผมหันหน้าปกออกไปอีกทางนะครับ จะได้ไม่โชว์ของเขามากเกินไป ไม่ได้มาโปรโมทให้นะฮะ อยากให้เขาจ้างนะ แต่เขาคงไม่จ้างหรอกนะฮะ จริงๆ อยากได้แบบเล็กอะแต่ว่าอันนี้ มัน ใหญ่ไปนิดนึง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไปเวฟครับ ใครอยากได้ พวกแกงเนี่ยบางคนก็ชอบแตกมัน บางคนก็ไม่ชอบแตกมัน ถ้าอยากแตกมันก็เวฟให้มันนานหน่อย ผมเคยทำแกงเนื้อกับ เตาไมโครเวฟนะฮะ แล้วก็ เวฟมันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็แตกมันเองนะครับ ผมชอบกินแกงเนื้อแตกมัน แต่ถ้าใครชอบเป็นครีมๆแบบนี้ก็แค่พออุ่นตามที่เขาบอกไว้นะ นี่ครับ ผักไม่มีนะครับ อยู่คนเดียวไม่มีผักนะฮะ เอาเท่าที่มีเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ครัวคนโสดนะครับ ไม่มีอะไรครับ มีแต่เตาไมโครเวฟนี่แหละ ถึงแม้ไม่มีผักครับ แต่นึกมาได้ว่าน่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนหน่อย ก็มีมันฝรั่งอยู่นะครับ เอามันฝรั่งใส่เข้าไป ประยุกต์เอานะครับ แกงอินเดียหลายอย่างเขาก็ใส่อย่างนี้นะ ผลออกมาแล้วครับนี่ครับ อืม ทำไมใส่มันฝรั่งผมเคยกินแกง เขียวหวานทางใต้นะแล้วเขาใส่มันขี้หนูที่จะแบบเล็กๆเท่ากับปลายนิ้วก้อยอ่ะ รสชาติก็ใช้ได้เลย นะผมก็เลยเอามาประยุกต์เอาใส่มันฝรั่งแล้วกันเพราะว่าผักไม่มี นะครับมันฝรั่งมันอยู่ในมัสมั่นได้ทำไมมันจะอยู่แกงเขียวหวานไม่ได้ นะครับ ทำอะไรเรากินคนเดียวนะครับไม่ได้ไปอะไร อยากทำอะไรก็ทำครับ แหกกฎกันได้คิดค้น เมนูใหม่สูตรใหม่นะครับ ก็นี่หอยแครงครับออกมาดูน่ากินเลย แล้วก็ผมเวฟจนให้มันแตกมันหน่อยนึงนะครับ นะฮะ อืมเพราะว่าชอบกินแกงแบบนี้นะฮะ ทานกับข้าว ร้อนๆ อืม ไม่เร็ว ใช้ได้ครับ รสชาตินี่ผมก็ตกแต่งไปนิดนึงนะฮะ ใครชอบหวานชอบเค็มก็ใส่เครื่องปรุงเนี่ยเติมเข้าไป นะครับ รสชาตินี่เขาจะทำปานกลางนะครับ อันนี้ผมเวฟพอให้มันแตกมันเนี่ยน้ำมันจะลดลงไปงั้นความเข้มข้นมันจะสูงขึ้น ไม่ได้ใช้หมด เสียดายไม่มีพริกสด พริกสดเพิ่งเน่าหมดไปครับ <laughs> จะออกเขียวๆนิดนึงนะฮะ ก็ใช้ไม่หมดนะใช้ประมาณไปสองในสามนะครับ ส่วนมันฝรั่งเนี่ยผมไม่มีปัญหาผมเป็นคนชอบกินมันฝรั่งอยู่แล้วนะครับ อืม ไม่ครับก็เมนูง่ายๆต้นทุน อ่า สี่สิบห้าบวกสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบหก เอ่อเป็นแปดสิบ แปดสิบหกจุดแปดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับผม ที่ลงทุนไปคราวนี้นะฮะ เออมันฝรั่งนี่ก็เข้าดีกับ แกงเขียวหวานเหมือนกันนะ อืม อืม หอยแครงครับ อืมหอยแครง ก็ตามประสาคนโสดครับ อยู่บ้านไม่มีอะไรกินก็เอาของสำเร็จรูปอย่างเงี้ยมาประยุกต์ใช้ เราไม่ต้อง ใครทำกับข้าวไม่เก่งก็ไม่ต้องไปทำให้มันยุ่งยากครับเราทำง่ายๆนะฮะเอาของง่ายๆเข้าว่า ปล่อยให้คน ที่เขาทำเก่งเขาทำโชว์ไปครับ เราทำไม่เก่งเราก็ เอาอะไรที่มันง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ แล้วทำได้จริงกับอุปกรณ์ที่มีนะฮะ อย่างผมมีแค่ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวนะครับ อืม อืม โอเคครับวันนี้ ผมจัดการต่อให้หมดนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube F E E L T H I ช่วงนี้กักตัวกักโรคอยู่บ้านนะครับ ก็ รีวิวอันนู้นอันนี้ไปเรื่อยนะครับ อาหารแช่แข็งที่ซื้อมาอะไรต่ออะไร ผมรู้แล้วครับนะฮะว่าผมจะทำอะไรต่อไป เดี๋ยวนี้ตอนเย็นเนี่ยผมจะเอาน้ำเนี่ยที่เหลือเนี่ยเติมลงไปเพิ่ม นะครับ แล้วก็ ทำอันนี้ต่อนะครับ ปรุงรสอีกนิดหน่อย แล้วก็ลวกเอามา เอ้ย เอาเส้นมักกะโรนีไปลวกนะฮะ แล้วอันนี้เป็นเส้นแบบพิเศษ คือเป็นเส้นมักกะโรนีสมัย เอ้ย สปาเกตตี้สมัยก่อน นะ แต่ว่า คือเมื่อก่อนเนี่ย ไม่มีสปาเกตตี้แบบเส้นตันเนี่ยเราก็เรียกกันอย่างเงี้ยเป็นสปาเกตตี้ แต่ตอนนี้ก็เป็นมักกะโรนีเส้นยาวนะของเบสฟู้ด ก็จะไป ลวกให้สุกนะครับ ไปทำให้สุกนะครับ ก็ไปเวฟให้สุก แล้วก็เอาแกงเขียวหวานหอยแครงเนี่ยราดนะฮะ รับรองน่าสนใจนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ก็ รีวิวอาหารช่วงกักตัวกักโรคอยู่ที่บ้านมาฝากกัน นะครับ ทำอะไรให้มันง่ายๆนะครับ สะดวกสะดวก สวัสดีครับ